ส่วนเพิ่ม ผมคิดว่าพื้นฐานของคนไทยทุกคน 67 ล้านคน ควรจะได้รับการดูแลตามมาตรฐานอย่างดีกำหนดก่อนนะครับ หลังจากนั้นจะช่วยดูกฎหมายต่างๆที่มีผลกระทบเกี่ยวกับสุขภาพของคนในชาติ
สวมชีพประนดน้อม ศิลค้อมณบงบาท เอกองค์มหาราช นวเมธกษัตริย์ไทย บรรจบอุดมการณ์ สุภวารกระจ่างใจ ทวยราชก็แจ่มใส รติชื่นมโนรม มงคลณฤกษ์งาม ขณะยามพิเศษสม ชาวโลกวิบูลย์ชม วรกิจดิโอฬาร เทิดบารมีศรี กรณียกิจพาน จารึกสถิตมาน สิริมิ่งประชาขวัญ ทรงกอบพิสารกิจ ทศพิธบรมทัน บำรุงสีมาขันธ์ ทิติรัตน์สถาวร อาราธพระรัตไตร อดิศัยประสาทพร แด่องค์นริศร ทิฆสุขสลานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการและคณะวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดภูเก็ต